ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ประเทศไทยนะที่จะต้องร่วมมือกันทุกประเทศทั่วโลกต้องร่วมมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเซียนค่ะมีการประชุมกันแบบ video conference ของผู้นำในอาเซียนเมื่อวานนี้เป็นวันแรกเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมกันเป็นวันที่สองด้วยนะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเราค่ะมีการชู สี่ ประเด็นหลักๆว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้อาเซียนนั้นพ้นจากไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แต่ในเบื้องต้นทุกประเทศต้องรักษาเสถียรภาพระหว่างกันแล้วจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการฟื้นเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเองนะคะสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เราจะต้องทำการ แสวงจุดร่วมและสงวนจุดต่างเอาไว้ได้ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวเรื่องนี้ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบเจ็ด ผ่านระบบการประชุมทางไกลโดยมีการเสนอทิศทางการขับเคลื่อนกลไกของอาเซียนย้ำถึงความเข้มแข็งและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของอาเซียนที่จะทำให้อาเซียนผ่านพ้นวิกฤตร่วมกันการรับมือกับการแพร่ระบาดและผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่ยังคงถือเป็นภารกิจสำคัญและเร่งด่วนที่อาเซียนต้องร่วมมือกันค่ะพร้อมกันนี้เนี่ยมีการเสนอ สี่ ประเด็นสำคัญด้วยนั่นคือการร่วมเสริมสร้างความร่วมมือด้านสาธารณสุขสร้างความมั่นคงและการพึ่งพาตนเองด้านวัคซีนเพื่อให้วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นสินค้าสาธารณะไทยก็ร่วมมือด้านการพัฒนาวัคซีนกับภาคส่วนต่างๆและพร้อมจะแบ่งปันไปยังประเทศสมาชิกอาเซียนให้ได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนอาเซียนเพื่อสนับสนุนการกระจายวัคซีนในภูมิภาคของเราในอนาคตค่ะท่านนายกรัฐมนตรีบอกเลยนะคะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยินดีอยู่แล้วที่จะสนับสนุนคลังสำรองอุปกรณ์การแพทย์อาเซียนสำหรับภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขและพร้อมสมทบเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นตลอดจนพร้อมที่จะเป็นที่ตั้งของศูนย์อาเซียนด้านภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่พร้อมกับส่งเสริมแนวทางในการฟื้นฟูและเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แบบบูรณาการค่ะภูมิภาคของเราจะฟื้นตัวและปรับตัวกับความปกติใหม่หรือ New Normal พร้อมกับร่วมกันรับรองกรอบการฟื้นฟูที่ครอบคลุมของอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงอาทิบรรดา เอส เอ็ม อี เนื่องจากถือเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคและสนับสนุนการจัดทำกรอบข้อตกลงระเบียบการเดินทางของอาเซียนด้วยท่านนายกรัฐมนตรียังเสนอให้อาเซียนเตรียมความพร้อมในระยะยาวเพื่อยืนหยัดและต้านทานต่อความท้าทายใหม่ๆสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากผ่านการบูรณาการในระดับภูมิภาคและส่งเสริมความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานเชื่อมโยงการทำธุรกรรมทางการค้าดิจิทัลในอาเซียนอย่างครบวงจร การสานต่อการส่งเสริมความยั่งยืนในทุกมิติ และผลักดันการใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อสนับสนุนประชาคมอาเซียน ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขณะเดียวกันค่ะ อาเซียนก็ต้องร่วมมือกันรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการรับมือกับการแพร่ระบาด และการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ที่ทุกฝ่ายต้องแสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง เพื่อป้องกันการเผชิญหน้าในภูมิภาค และเพิ่มพูนความร่วมมือที่เป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนั่นเองค่ะ